คุณผู้ชมครับอ่านข่าวนี้ก็ได้แต่เศร้าใจและก็สงสารทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะจากเหตุการณ์ที่กระสุนปืนใหญ่เกิดระเบิดขึ้นขณะที่มีการยิงสลุดในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือว่าวันยุทธหัตถีนี่แหละนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็มีพิธีถวายราชสดุดีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะซึ่งก็เป็นวันกองทัพไทยนะครับเป็นการรำลึกถึงวันที่พระองค์ได้กระทำการยุทธหัตถีนะฮะชนะพระมหาอุปราชาในวันที่ 18 มกราคมของทุกปีนะครับและวันนี้ก็เช่นกันนะครับระหว่างที่มีพิธีนะฮะทางทหารปืนใหญ่นะครับก็ได้มีการยิงสลุดขึ้นนะครับซึ่งระหว่างการยิงนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าในขณะที่ทหาร2นายนะครับซึ่งเป็นพลประจำปืนกำลังบรรจุกระสุนปืนใหญ่เข้าไปนั้น กระสุนปืนใหญ่ก็ได้เกิดระเบิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นกระสุนซ้อมรบนะฮะก็ทำให้พลประจำปืน2นายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะซึ่งทหาร2นายที่ได้รับบาดเจ็บก็คือจ่าสิบเอกชัยศิลป์รักชาติและก็จ่าสิบเอกรัชพลปรางทองนะครับโดยเฉพาะจ่าสิบเอกชัยศิลป์นั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนขวาขาดเลยทีเดียวนะครับ โดยหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้กำชับไม่ให้มีการใช้กระสุนปืนรุ่นนี้อีกนะครับรวมทั้งสั่งการให้สอบสวนถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะนอกจากนี้ก็ยังกำชับไปยังผู้บังคับบัญชาของทหารทั้งสองนายให้ดูแลทหารทั้งสองนายอย่างดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวที่น่าสะเทือนใจนะฮะเพราะว่าทหารทั้งสองนายทหารไทยนะครับยังไม่ได้ไปรบทัพจับศึกกับใครเพียงแค่เป็นการยิงสลุดนะฮะแต่ก็ทำให้กระสุนปืนใหญ่ระเบิดขึ้นและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2นายดังกล่าวนะครับซึ่งกองทัพไทยนะฮะปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้รับงบประมาณมหาศาลนะฮะหลายแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ควรที่จะทันสมัยนะครับและสามารถที่จะใช้ได้ทันทีนะฮะไม่ควรที่จะเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นหน้าที่ของกองทัพนะครับที่จะต้องไปสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นรวมทั้งพัฒนาการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำรอยขึ้นมาอีกครับ